ที่ บึงทุ่งสร้างบ้างครับขอนแก่น ไม่ได้วิ่ง หลายเดือนครับ ที่นี่ ก็ ยังเหมือนเดิมครับบรรยากาศดีมาก นะครับก็ให้มาวิ่งออกกำลังกายกันนะครับ ที่บึงทุ่งสร้างขอนแก่นครับ ตรงนู้นเลยครับ ที่เห็นน้ำที่ สงบนะครับตอนนี้ลมก็เย็น ในช่วงนี้เป็นฤดูร้อนแต่ว่าถ้าวิ่ง ได้ สักสี่สิบห้านาทีพอดีนะครับ วิ่ง อย่ามากเกินนะครับหรือน้อยเกินไปก็ไม่ดี ครับประมาณสี่สิบห้านาที ถือว่า รักษา หลอดเลือดหัวใจหรือว่า กล้ามเนื้อ ให้คงอยู่นะครับไม่ให้ผอมเกินไป ให้พอมีน้ำมีนวลก็โอเคแล้วนะครับ ทานอาหารที่มี สารอาหารต่อสุขภาพให้ครบห้าหมู่นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ